สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปารีณาโพสต์เศร้าตาบวมหมดแล้ววอนสื่ออย่าเสนอข่าวบิดเบี้ยววันที่ 9 เมษายน 2565 นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาให้พ้นจากตำแหน่งนับตั้งแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดเวลาไม่เกิน10 ปีจากคดีรุกป่าโดยระบุเนื้อหาว่า #สปก.นะไม่ใช่ป่า #ปารีณาขอร้องเมื่อสื่อแทบจะทุกสำนักพาดหัวข่าวลงข่าวบิดเบี้ยวจนเกิดความเสียหายเข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากล่าวหาว่าปารีณาผิดจริยธรรมร้ายแรงเส้นบุกรุกป่านั้นจะขอเรียนสื่อให้ช่วยนำเสนอข่าวให้ถูกต้องและช่วยอ่านคำวินิจฉัยของศาลให้ครบถ้วนแบบช่อง8ก่อนวิเคราะห์เพราะไม่มีประโยคใดในคำพิพากษาระบุว่าปารีณาผิดจริยธรรมในพื้นที่ป่าแต่เป็นการผิดจริยธรรมในพื้นที่สปก.และพื้นที่สีส้มพื้นที่สีส้มหมายถึงพื้นที่ว่างเปล่าที่สามารถออกโฉนดได้ปารีณาเชื่อว่าสื่อมีเจตนาจะหมิ่นประมาทจึงขอร้องช่วยนำเสนอข่าวให้ถูกต้องต่อไป #ปารีณาขอร้อง #ปารีณาตาบวมไปหมดแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ